โอเคครับ คราวนี้เราจะมาวางจันทันกันเลยนะครับ ก็หลังคาเราเขียนไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ ก็แนวของจันทันก็จะพาดมาจาก ดั้งรับอกไก่นะครับ มาที่ปลายมาที่ชายคาชุดนี้นะครับ แล้วพอได้เส้นนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะกด translate นะครับ แล้วก็กดไปทางแกน Z นะครับ -1นะครับ ไปสัก5สัก3 4ชุดแล้วกันนะครับ กดโอเคไว้นะครับ แล้วก็กด Ctrl A นะครับ แล้วก็ Geometry Intersection นะครับ ลากเอาเส้นที่เกิน แนวตะเข้สันออกนะครับ เมื่อได้จุดนี้เรียบร้อยนะครับ เราติ๊กเฉพาะชุดนี้นะครับ แล้วก็กด Mirror นะครับ กด Mirror คราวนี้เราจะใช้แกน yx เห็นไหมฮะ แกน yx กดโหนดตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ชี้ที่จุดนี้นะครับ แล้วกด Mirror นะครับ เสร็จพอได้ชุดนี้มาเรียบร้อยนะครับ ผมจะวางจันทันที่ชุดนี้ได้เลยนะครับ โดยการลากเอาโง่ๆอย่างเงี้ยครับ ลากไปเลย นะครับ ไม่ต้องมีลง mirror มาแล้วฮะ นะครับ โอเค ลากไป ลากไป ชุดนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มีนะครับ ผม mirror ตัวนี้มาแล้วกันนะครับ mirror นะครับ กด mirror นะครับ yx เหมือนเดิมนะครับมา เขายังไม่มาก็โอเคนะครับ เมื่อได้ชุดนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะลากเส้น จันทันมาอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ ฝั่งนี้เนี่ยเขามีปัญหาก็กด ด้าน yx นะครับ คราวนี้นะครับ yx ก็กด ตัวนี้มานี่จะเป็น intersection อยู่ที่จุดนี้นะครับ geometry นะครับ intersection ลบตัวที่เส้นที่เกินออกไปไม่ได้ใช้ออกทิ้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ผมจะเลือกจันทันนะครับ เลือกจันทันมาเลยนะครับ ผมก็จะกด mirror นะครับ mirror โดยใช้แกน yz นะครับ คราวนี้ yz โอเคนะครับ ฝั่งนี้ผมก็ลากเอาเลยนะครับขี้เกียจ mirror นะครับ ลากเอาเลยนะครับ ใช้คำสั่งลากที่มันเป็นจุดนี้นะครับ มันจะมีหลายจุดแบบ node to node นะครับ node to เรียกอะไรตั้งฉากกับ member นะครับก็ให้มันตั้งฉากไว้ โอเค นี่ฝั่งนี้ผมได้แล้วนะครับ ผมกด mirror ฝั่งนี้มาอีกทีหนึ่งนะครับ กด mirror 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 กดนะครับ คราวนี้ผมใช้แกน yx นะครับ เห็นไหมฮะ กดที่ node นะครับ กดที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะ mirror มาแล้วนะครับ ตัวนี้เส้นมันไม่ต่อเนื่องนะครับ ผมจะลากขึ้นมาอีกจากจุดนี้เลยนะครับ กดลากขึ้นมากดตั้งฉากเลยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง merge นะครับ geometry merge นะครับ ให้เขาเป็น member เดียวนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยผมก็จะ copy มานะครับ เป็น translate มาทางแกน Z ข้างอันละ 1 เมตรจำนวนกี่ครั้งก็ว่าไปนะครับ ใส่เผื่อๆก่อนก็กดโอเคนะครับ โอเคแล้วผมกดตรงนี้ผมก็กด intersection อีกทีนะครับ ให้มันตัดกัน ยังไงก็ต้องตัดกันครับ เพราะ slope เดียวกันนะครับ ที่ผมบอก โอเคนะครับณจุดนี้เสร็จเรียบร้อยผมก็ลากเส้นมาเลยนะครับ เป็นแนวจันทันตรงนี้วางมาตั้งฉากกับ member ชายคานะครับ เมื่อได้ชุดนี้เสร็จเรียบร้อย ผมจะ mirror ชุดนี้อีกรอบนะครับ mirror ไปเรื่อยๆ YZ นะครับคราวนี้ครับผมใช้จุดนี้เลยก็ได้ครับก็จะมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยชุดนี้นะครับ ผมจะลากมาเลยนะครับ ตั้งฉากกับชายคา ตั้งฉากกับชายคา ตั้งฉากกับชายคานะครับ ลากตั้งมาเลยฉากกับชายคามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงไหนที่ตั้งไม่ได้ก็ copy เอานะครับ คราวนี้ผมใช้คำสั่ง copy อีกตัวหนึ่งนะครับ copy refresh นะครับ กดโอเคครับโอเค กดโอเคอีกทีหนึ่งนะครับ มีตัวไหนยังวางได้อีกวางตรงนี้ได้อีกหน่อยหนึ่งครับ คราวนี้ผมกด Ctrl A นะครับ Ctrl A นะครับ Geometry Intersect นะครับ ลบเส้นที่ไม่ใช้เนี่ยครับ ทิ้งไปนะครับ ตัวนี้ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้นะครับ โอเคนะครับ มีตัวไหนบ้าง รู้สึกฝั่งนี้จะยังไม่มีนะครับ ฝั่งนี้จะยัง ตัวนี้ก็ไม่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช้นะครับ ครับ แต่ node มีก็ merge ครับ geometry merge ไปครับ โอเค เมื่อได้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะ mirror ฝั่งนี้มานะครับ mirror ฝั่งนี้มาก็ผมก็ mirror นะครับ แกน y x นะครับคราวนี้ y x นะครับ ผมก็กดโอเคมานะครับ แล้วก็ intersection นะครับ เขาทีหนึ่งอยู่ครับ geometry นะครับ intersection นะครับ โอเคนะครับ intersection เรียบร้อยนะครับ ผม select by missing property นะครับ select by missing นะครับ คิดว่าแนวจันทันน่าจะครบทั้งหมดแล้วนะครับผมก็ general นะครับ general ผมจะให้ตัวนี้เป็น section database เราลองคลิกดูแล้วกันนะครับ จริงๆผมจะให้เป็น 400 นะฮะนะชายคาเป็น 475 แล้วกันนะครับ เดี๋ยว channel ผมให้เป็น 400 assign นะครับนะแล้วก็ตัวนี้ผม edit นะครับ เป็น 75 ไปเช็คนะครับ โอเคครับกด Shift J J นะครับ แล้วก็กด New View ดูครับว่าจันทันเรามาครบหรือยัง นะครับ เริ่ม เป็นบ้านเป็นอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้จะใส่โลใส่อะไรก็ว่ากันไป ทีนี้เมื่อได้เสร็จเรียบอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ผมจะต้อง intersection สักรอบหนึ่งนะครับ กันพลาดนะครับ geometry intersect นะครับ มีจุดที่ node ไหมไม่ตัดกันแล้วเข้าไปที่ tool นะครับ check multi structure มี structure เดียวนะครับ แล้วก็เช็ค duplicate node มีไหม node ที่ซ้อนทับกันไม่มี check of duplicate member มีไหมไม่มี plate เราไม่มีนะครับ โอเคทีนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย นะครับ เมื่อจบที่อย่างนี้แล้วเราต้องมาเรียง member อีกทีนะครับ เข้าไปที่ กด Ctrl A นะครับ เป็นคำสั่งตัวนี้อยู่เป็นคลิกเมาส์นะครับ Ctrl A นะครับ Geometry โทษทีครับ Tool นะครับ Redefine นะครับสักครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกที่ตัวกลางนี้ครับ ก็คือให้มันออกจากจุด00นะครับ ก็จะทำให้เกิด Shift E เนี่ย ด้านซ้ายก็จะเป็นได้ด้านซ้ายก็จะเป็น start ใช่ไหมครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น end นะครับ เมื่อได้ก็กดดีมาเสร็จแล้วกด Shift E ออกไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Node Cursor นะครับ แล้วก็ Ctrl A นะครับ Geometry นะครับ Renumber Node นะครับ Yes ไปนะครับ ครั้งแรกใช้ XY นะครับปึ๊บ กด Ctrl A ครั้งครับ Geometry ครั้งหนึ่งนะครับ Renumber Node นะครับ แล้วก็กด YZ นะครับ คราวนี้นะครับ โอเค คราวนี้ก็เข้าไปที่ Beam Cursor นะครับ กด Ctrl A นะครับ Geometry นะครับ Renumber นะครับ เข้าไปนี่ก็ต้องเป็น member ใช่ไหมครับ เพราะเมื่อกี้เราเรียง node แล้วก็กด yes ไปนะครับ คราวนี้ก็ x y เหมือนเดิมนะครับ โอเค มากด Ctrl A อีกครั้งหนึ่งนะครับ Geometry นะครับ Renumber นะครับ Member นะครับ แล้วก็กด yes ไปแล้วก็ yz นะครับ โอเค มาดูว่า node เรียงสวยหรือยังนะครับ เพราะปกติเวลาเราทำงานเนี่ย node มันจะไม่เรียงนะครับ สเปซสปะ แล้วก็ แกนของ Member ก็มีซ้ายมั่งขวามั่งนะครับ จุด end จุด start ของมันก็ไม่ตรงกันนะครับ ลองกด Shift E นะครับ เห็นไหมครับ สีเขียวนี่ก็จะอยู่ด้านซ้าย ตลอดนะครับ หรือด้านล่างมาด้านหน้าตลอดนะครับ กด Shift E ให้หายไปนะครับ กด Shift N นะครับ เพื่อดู node และ node เรียงกันไหมนะครับ วันนี้จะเป็น node 1 node 2ถ้าดูดีๆนะครับ node 3นะครับ node 4 node 5 node 6นะครับ กดโอเค แสดงว่า node เนี่ยใกล้เคียงเออ node นี้ก็คือไล่กันแล้วนะครับ 18 19 20 เห็นไหมครับ กด Shift N เพื่อให้ node หายไปนะครับ กด Shift B เพื่อให้ node ให้ beam ขึ้นมานะครับ ลองดูเห็นไหมครับ 19 20 นะครับ แล้วก็ 21 22 23 นะครับ 24 25 26 เห็นไหมครับ node มันก็จะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ครับ เวลาดูค่าดูอะไรเนี่ยมันจะดูง่ายหมดนะครับ โอเคไหมครับ ลองดู member เสานะครับก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ 10 7 8 9 10 นะครับ แล้วก็ 11 12 13 14 15 นะครับ เสามี 15 ต้น ถูกต้องนะครับ Shift B หายไป กด label นะครับ กด structure นะครับ กด full section ดูก็ด้วยก็ได้ครับก็จะได้เป็น full section มาแล้วนะครับ ก็ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ node ทุกตัวเรียงกันหมดแล้วนะครับ เหลือแต่กำหนด load นะครับ member load floor load นะครับ แล้วก็แยกเป็น dead load live load ไว้นะครับ แล้วก็ค่อยมา combine load นะครับ แล้วก็ run ดูอีกทีนึงครับนะว่าโครงสร้างเรามีหลุดมีอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูในคราวต่อไปครับผม